ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC มาเนี่ย เราจ้างซิงค์เลยเรา ลีลาจะดูซิงค์แล้วมันเป็นไง หน้าตาเป็นไงโอ้ ซิงค์ล้างถ้วยล้างชาม มาฟิตเนาะ
เขาปูกระเบื้องกันนี่
อ๋อพูดเลย ไปทำไม จับอ่ะ
อืม
นะ แล้วทีนี้นะเดี๋ยว เอาปูนใส่เลย ต้องห่วงเรา
เอาปูนไปเลย
เอาปูนใส่เลย เวลามากมาย เนี่ย ลงไปแล้ว ลงไปไง ใส่ถุงมือลงไป โอ้
แล้วไฟต้องใส่สนุกแล้วหนาวนะ
หรอ
หนาวสะหนาวซ้าย
ละไปนึง โอ้ยปูน โอเค โอเคเทหวะ โอ้โห มา มา
โอ้ตาเลือดเบอร์
มันเยอะแห้งเลย
เดี๋ยวแห้งดิ
เออ
แล้วแม่ปูรู้ไหมปัดเดออีกที
โอ้ยปูนดูเร็วขนาดนี้
ฮะ
เออ
แล้ว มาเจียวกับทู่
เออ แห้ง แห้งแรง เห็นทู มาเตรียมทูก่อน ครั้งแรกบริทำมันนะ ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ๊ะจะให้ตัดยังไง
ฮะ
ตัดให้หรอวะ ฮะ เฮ้ยที่เราเห็นขึ้นอยู่วะ
เออเออ
ไม่บอก
อืม
บอกว่าไม่เคยทำนี่บอกกัน ทำไปก็ ว่าบอกไปหน่อย ตรงนั้นกาแฟยัง กินกาแฟบ่
มันกัดก้อน
เออ ครบชุด ต่อ ใส่เป็นบ้างไหม
ฮะ
ใส่เป็นอยู่
ว่าเดี๋ยวเจียมไม่ซ่อนอิตาลีต่อมาให้
บอกว่า เอาไปใส่เป็นอยู่ไป
ฮะ
จัดเจ็บปันยังไงอ่ะ
จะเจียบ
เจ็บปันยังไงไปกระบุงเองโอ้ เจ็บปันเด็กก็ขอบุงเอง
ว่าวัดใจ
เนี่ย โอเค
แล้วมีมุสลิมขอสิไปใจจังวะ ไป
มาใส่เต็มดู มันจะใช่แบบนี้หรือเปล่า FC มันใช่ไม่รู้แหละ ผมไม่ทำแบบนี้ ผมไม่ทำแบบนี้ ไง
แบบนี้
ผมทำแบบเนี้ย ผมชอบแบบเนี้ย ตรงนี้มัน
ตั้งแต่นี้
เมื่อวัน
ไอ้ยูนี่นะก้นก้นเส้นยูนี่ มันร้อยเมตรอ่ะ
ไปแจกไว้นี้
เออ
นี่ขึ้น ลงอีก ลงอีกนิดนึง เพิ่มนิดนึง
อาจจะไม่กระทบที่นี้
เออ ว่า เลี้ยงคีดปมคีดแม่เนาะ
ว่าภาษาเรียนนี้
เริ่มชวนไปนั่งนะ
เออ
เริ่มได้สมัยเนาะ
ตาสมัยว่าก็รู้ยังไงได้ ตาได้คือมีก็
เริ่มนุ่งเริ่มคุย
เออ
อะไรก็ตาเอาเออที
ใครลูกอะไรตาเอาทำไม
นั่นนะอะไรต้มที่เป็นเพื่อน
ตาทำไม
อ้าวเว้ยไปโอนไปละอะไรอินได้อะไรเนี่ย ไม่โก้ก็ได้ว่า ที่ที่ไหนดูกันเนี่ย ว่าได้รู้
ก็แบบเจ็บ
ติดโคน ติดโคนเลย
ซิลิโคนนี่ เออซิลิโคน
โดนยาอยู่นั่น เดี๋ยวกินนะ ติดโคนยาทับนี้ ถือว่าว่านเขาไม่ได้ให้ต้อง สั่งเลยว่าเขาไม่ได้ติด เขาไม่ให้ด้วย นี่ไง เดี๋ยวเนาะ เนาะ ที่คนยาปุ๊บหนึ่งเรื่องเนาะ
อันมันแน่นทีแล้วติดปืนเลย
ที่โหเนี่ย
อยากจะโยนไหมจ้า
นี่แหละตัวนี้อัน
อยากจะโยนไหม
มันแน่น
เนี่ยมันนั่นเนี่ยก็ มันไม่ติดปูนคือเหล็ก
<laughs> อยากจะโยนไหม
นี่นะ
อันตะคอมัน
ไม่มันก็ มาแล้ว
ตัวเต็มนะก็วันนั้นก็มาโคยังก็ที่รถ คือรถน่ะก็ไปแล้ว
การทดลองนะทดลองทำงานนี้ เนี่ยเอาพานนะเช็ดที่ข้างเลย พานเนี่ยนะ ดีซื่อ เขตก่อสร้าง ติดขอบมันช่วยติดบ่ เอาที่มันยาวมันก็เรียกแล้ววะ
โอ้ยหักเกี้ยมัน แน่น
เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะ ไป ไปเนี่ยเดี๋ยว
ในบ่ห้องกระโดดนะ
ขอบน้ำ นี่เลย สุขภัณฑ์ คู่หลักเลย นี่เนาะ สีโคนเนาะ เนาะสีโคนสีโคนยาวรอบข้าง
เป็นดาวหลานดาบเกณฑ์กันนะ
ไอ้ทับเนาะ อันนี้ทับกันทำนี้กัน
กินแนวแต่งแล้ว
เฮ้ย
เยอะๆนะโจตะเม็ดน้ำมุม
เนาะ
โอ้
เนี่ยฉลาดว่ะ
ของใหม่อะไรของเก่าเลย
เนาะโอ้ยนี่คิดดีว่ะ
อันกันในเลยน่าจะเข้า พอดีกับใน อาจจะปังกันเอง
โอ้อยู่ยังไง
นะ
อยู่ยังไงเป็น ยาว
อันมาเป็นอยู่อันเป็นเมื่อกี้เพราะแบบก็เลื่อนเป็นมุดในตอนในระบัดตัวอยู่เหรอ
เป็นที่ไหน
เออตอนไหนคือไปก็หันพอดีโกลงตอนไหนไปก็หันพอดีโกลงตอนไหนอยู่เส้นเลื่อนเหรอ ไปก็ให้ระดับในเลย
นะครับ เออ
แต่ก็ระดับตัวในเด้อ
น่าแซมเออ
ในก็สิปังเลยกับนั่งใน
ดีเลย
กับตัวใน
เดี๋ยว นี่เนาะเนี่ยเนาะเนี่ย
เออเนาะดี
ติดปูน
อืม
อันนั้นไอ้ปกกลางต้องมีสิรุนใจแล้วสิรุนใจได้ไง
เออ
แต่มีตรง
เจ้าหน่อยกินนะก็ไว้
มันดันโทษ
โอ้ยเสร็จชีวิต
ลุงหงางมามั่วไงโอ้ มาที่นั่นที่นี่เว้ย เอฟซีเนาะ มาแล้วห้ามพูด
เออ รอให้
ดูเฉยห้ามพูด ช่างก็จะ
เดี๋ยวมาหน้าไปอีกเลยเก่งเนาะ
อืม
โอ้ย
มาแล้วพูดอีกทีลุงหงาง
ก่อน น่า เป็นนั้น
เออทำที่ไหนเนาะ
เดี๋ยวติดตั้งซิงนะ
ฮะ
มารอต้องเอฟซีเลย
โอ้นาน
รถไม่
โอ้ยคุยนอน ท้ายแล้ว
ชอบแบบนั้นนะ
บัดโอ้ยมัน บ่ไปมึงเหมาะ
มัน
คุยเซ็กแล้วกับไม่มึงเหมาะมันก็คุยกับหาไม่คุยที่ตัก อันไปเสมอ
เดินมา
มันเป็นยอดเจ้าละมั้ง
โอ้ไปยอดที่ละปอละปอละปอละประตูช่วงเทื่อละไป
ตาเบีย
จบเลย
ตั้งไว้เลยว่ะ
ที่มีให้จบ
ตั้งแล้วเป็นยอด
ตั้งไอ้เส้นเรียบ ให้โจ้ไว้แต่มือติดนะให้โจ้คือตัวอยู่ว่า อันที่มือติดจะให้กดเส้นเส้นเส้นคุยกัน
ไปตัดลูกก่อนยาวเลย
อันนี้เนี่ย
เอา
ได้เลย
อันนี้มุงแกมุง